โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงในระดับพื้นที่ และมอบหมายให้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงในระดับพื้นที่จังหวัด โดยใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และแผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงในระดับหมู่บ้าน โดยทบทวนจากแผนพัฒนาหมู่บ้าน นำมาปรับปรุงข้อมูลด้านการเกษตร และโครงการที่เน้นการแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตร พร้อมทั้งจัดทำแผนธุรกิจเกษตรเป็นรายสินค้า ผ่านกลไกของคณะกรรมการหมู่บ้าน กม กระทรวงมหาดไทย และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม กระทรวงเกษตร และสหกรณ์ บูรณาการทำงานร่วมกันทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้เกิดเป็นรูปธรรมในระดับหมู่บ้าน เพื่อให้เกษตรกรภายในหมู่บ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ต่อคนต่อปี การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง นำร่องหนึ่งอำเภอหนึ่งหมู่บ้าน ของจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬ นายสุวิทย์เศรษโถ เกษตร และสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ ได้ประชุมชี้แจงหารือร่วมกันและทำความเข้าใจในรายละเอียดของโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประกอบด้วย สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัด การยางแห่งประเทศไทยจังหวัด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ สถานีพัฒนาที่ดิน โครงการชลประทานและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนางสาว สุมนธรรมมนเทียน เกษตร และสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในคราวการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานบึงกาฬ ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบกำหนดแนวทางการดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดบึงกาฬดังนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ สอง กำหนดให้อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เป็นอำเภอนำร่องหนึ่งอำเภอหนึ่งหมู่บ้าน ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดบึงกาฬ ในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดจัดประชุมคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ พื้นที่เป้าหมายอำเภอศรีวิไล ณ อาคารอเนกประสงค์สำนักงานเกษตรอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายโกเมนชาลี นายอำเภอศรีวิไล เป็นประธานพร้อมด้วยคณะทำงาน ระดับอำเภอ เพื่อชี้แจงแนวทางในการดำเนินงานโครงการ ทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน การจัดทำแผนพัฒนาธุรกิจเกษตรรายสินค้า ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน กม และอาสาสมัครเกษตร อกม มติที่ประชุมเห็นชอบพิจารณาคัดเลือก หมู่ที่ สาม บ้านนาคำแคน ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เป็นหมู่บ้านเป้าหมายนำร่องโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดบึงกาฬต่อไป
ปัจจุบันครับประชากรทั้งสิ้นครับผมในในในชุมชนหมู่สามเนี่ยครับครัวเรือนครับ เบื้องต้นเนี่ยครับครัวเรือนก็อยู่ในราวๆประมาณสามร้อยห้าสิบต้นต้นครัวเรือนครับ ประชากรครับประชากรครับอยู่ในชุมชนครับทั้งหมดทั้งมวลครับตั้งแต่ เด็กถึงผู้สูงอายุครับ ก็ประมาณพันพันห้ากว่าครับพันห้าร้อยกว่าครับ เกี่ยวแก่ครับข้อมูลครับทางด้าน รายได้ครับรายได้หลักครับรายได้หลักนี่ครับ ก็ เป็นรายได้ที่ พี่น้องประชาชนเกษตรกรครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งคือมันเปลี่ยนครับเปลี่ยนสภาพไปตาม วาระ ตะกี้ตะกอนเนี่ยครับก็คือรายได้หลักนี่ก็เป็นเป็นหน้าเข้า แต่เดี๋ยวนี้ครับกลายเป็นยางพาราแล้วครับผม เป็นรายได้หลักของพี่น้องประชาชน นอกเหนือจากยางพาราแล้วครับผมก็มี หน้าเข้าครับเป็นอันดับที่สอง ครับรองจากยางพารา จากนั้นครับก็มีเกี่ยวแก่ครับทางด้าน มันสำปะหลังครับมันสำปะหลังครับก็เป็นรายได้ที่ ที่พี่น้องปลูกเสริมหลังจากเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วครับก็มาเฮ็ดมันสำปะหลัง ครับผู้ลางคนก็ มี อาชีพครับอาชีพเสริม เกี่ยวแก่กับทางด้าน ปลูก พวกถั่วแตงข้าวโพดแปลงเสียครับเป็นถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีที่ดีมากครับ
เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการจัดกิจกรรมจัดเวทีชุมชน เวทีประชาคมระดับหมู่บ้าน ณ ศาลาประชาคมบ้านนาคำแคน หมู่ที่ สาม ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน ในการวิเคราะห์ศักยภาพ และสภาพปัญหาความต้องการของหมู่บ้าน สู่การจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ตามแนวทางเมนูอาชีพเกษตรมูลค่าสูง จากการสำรวจศักยภาพดังกล่าว จึงได้มีการกำหนดจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้าเพื่อเสริมรายได้จำนวน สี่ โครงการ คือ โครงการสนับสนุนส่งเสริมการปลูกพืชผักสวนครัว โครงการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลา ปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน โครงการปลูกข่า ตะไคร้ และโครงการปลูกกล้วยน้ำว้า ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการเกษตรระดับหมู่บ้านเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ให้บรรลุเป้าหมายวัตถุประสงค์ของโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ตามเจตนารมณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป